ต้องรีบอ่านแล้วนะคะวิดีโอจะเต็มนะคะ 4 5 6 7ใบสุดท้ายนะคะ รู้สึกว่าเขาไม่ได้รู้สึกอะไร Six of Wands เห็นไหมคนคนนี้เป็นคนที่เห็นแก่ตัวนะคะ Six of Wands ทำไมบอกอย่างนั้น เพราะว่า6เหรียญมันคว่ำอ่ะ คุณไม่ได้รับอะไรจากเขา คุณรู้สึกว่าคนคนนี้แห้งแล้งนะคะ ไม่มีน้ำใจ แล้วก็ไม่ให้อะไรกลับคืนคุณมา6เหรียญ มันไม่ได้เกิดความยุติธรรม ไม่เกิดความยุติธรรมในความสัมพันธ์นี้เลยนะคะอ่ะ มาดูว่า นางฟ้าอยากบอกอะไรคุณจะไปกันอย่างเร็ว ไฟล์จะเต็ม ตลกดีนะ ทำมันแบบเร่งรีบ เร่งรีบ เร่งรีบนะคะ ขอหนึ่งใบ นางฟ้าอยากบอกอะไรคุณ Remain positive ให้คุณคิดบวกนะคะ ต่อให้เขาทำไม่ดีกับคุณหรือทำอะไรใส่คุณคิดบวกไว้นะคะ แล้วคุณจะมีความสุขเนาะไม่ต้องสนใจนะคะ บางครั้งเราก็ต้องคิดบวกกับคนที่เขาคิดลบกับเรานี่แหละนะคะ เพราะว่าความสุขของคุณมันสำคัญกว่านะคะ อย่าเอาใจไปผูกติดกับคนที่เขาไม่ได้ชอบ ไม่ได้รัก ไม่ได้อินกับคุณนะเห็นไหม New Day คุณจะพบวันที่ดีกว่านะคะ ถ้าคุณไม่คิดถึงคนคนนี้นะ คุณจะพบวันที่ดีสดใสนะคะ มองไปข้างหน้านะคะ อย่าไปอินกับคนคนนี้นะคะไพ่แนะนำโอเคค่ะไปอยู่ไหนกัน เราไปเริ่มกองสองเลยนะคะ จะเปิดกองละกี่ใบเนี่ย8ใบนะคะบางครั้งคุณอาจจะมาถามถึงคนที่อาจจะจบกันไปแล้ว แต่เมื่อกี้ไพ่ไม่ได้บอกนะคะ หมอก็จะอ่านจะไม่บอกนะคะว่าคุณจบหรือยังไม่จบคุณต้องไปดูกันเอาเองนะ ว่าคุณมาถามถึงใครคุณต้องรู้ดีที่สุดนะคะอ่ะส่งพลังงานมาที่ไพ่ค่ะกองที่2มาดูกันว่าเขาคนที่คุณถามถึงเขาเกลียดคุณ หรือว่ารู้สึกยังไงกับคุณเขาเกลียดคุณไหมนะคะ มาดูตัวตนเขาก่อน4ใบนะคะคนคนนี้อาจจะเป็นราศีกุม King of Swords โอ้คนนี้เป็นคนดุนะ แล้วก็เป็นคนที่ชัดเจนนะคะ เป็นคนที่คำพูดของเขาเนี่ยเด็ดขาด การตัดสินใจของเขาก็เช่นกัน เขาเป็นคนที่มีอีโก้มากๆเลยนะคะ พอๆกับธาตุดิน แต่น่าจะมีอีโก้นะประมาณกันแหละ ธาตุลมธาตุดินนะคะ เขาส่องคุณหนักมากนะคะ คนคนนี้นะ The Star เขาเป็นคนที่หน้าตาดีมีชื่อเสียง อาจจะเป็นคนที่เป็นดารงดาราโอ้ยนะคะ เป็นดารงดาราเป็นอะไรพวกนี้ได้นะคะ แต่ที่แน่ๆเขาส่องคุณอะ คนคนนี้เป็นคนมีภาระหน้าที่รับผิดชอบเยอะนะคะ อาจจะเป็นผู้นำอาจจะเป็นหัวหน้างาน อาจจะเป็น senior ในที่ทำงานของเขาสายงานของเขาก็ได้ Nine of Cup ทำไมสองกองวันนี้เจอแต่คนเจ้าชู้นะ คนคนนี้เขาเป็นคนที่อยู่ได้ด้วยตัวเอง แล้วก็มีความเป็นตัวของตัวเองสูง และเป็นคนมีตัวเลือกทางเลือกในชีวิตค่อนข้างเยอะในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะ มีคนเข้าหาเขาเยอะนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่โดดเด่นนะ The Star หน้าตาดีนะคะ The Star เห็นไหม The Star ราศีกุม King of Swords เขาเป็นระดับที่แบบว่าเป็นผู้ใหญ่แล้ว คนคนนี้มีวัยวุฒิที่สูงกว่าคุณ หรือไม่ก็ต้องมี ถ้าอายุไล่เลี่ยกับคุณก็ต้องเป็นหน้าที่การงานที่เขาที่ใหญ่โตกว่าคุณนะ Queen of Swords นะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ แต่มันขึ้นมาเป็น Queen of Swords มีผู้หญิงก็อาจจะมีคู่ของเขาอยู่แล้วหรือเปล่า หรือไม่ก็อาจจะเหมือนตัวคุณ ทั้งคุณทั้งเขามีคำพูดที่แบบเชื่อเฉือนกัน แล้วก็เป็นคนที่มีอีโก้ด้วยกันทั้งคู่ก็เป็นไปได้ แต่คุณอาจจะหนีกันไม่พ้น